มันอยู่ไหนฮะดูสิมารบกวนเวลาส่วนตัวคนอื่นเขา
ไม่ยอมออกมาซะด้วยกูด่าขนาดนี้แล้ว
ฮะ อยู่ไหนฮะ
ไม่ยอมออกมา
อยู่ที่ไหน
นี่มึงจะเจอกี่โมงเนี่ยฮะเจอสักที
ฮะ
นัดกันไว้เที่ยง18
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
คุณเป็นใครผมไม่ทราบ
ถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นใคร
ใคร
แกจะไม่กล้าพูดจากับฉันแบบนี้
สิ
แกรู้ไหม ฮะแกรู้ไหม
แน่จริงคน
สั่นหัวสั่น
มองมามันคนนะ
อ้าว เป็นสันนิบาตไง
คุณสั่นผมก็ต้องสั่นให้มากกว่า
เฮ้ย มึงคือสองรอบแล้วเอาไม้ตีตูดเขาเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่
ที่เขาหัวคณะผู้หญิงไม่ได้
มึงก็เล่นไปตามเรื่อง
มันทำไม่ได้ไง
ให้เกียรติเขาหน่อยไม้มือมันตีได้ไงน่าเกลียด
เออ
นี่มีดแทงเข้าไปแล้วมีด แทงมีดปองมันเป็นสปริงเด้งออกปึ๊บ ง่าไม่ตาย
พูดไปเรื่อยนะไอ้ผัวทรพี
น่ะ
ผัวทรพี ทรพีมากี่คนแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์ที่บ้านนะฉันพูดนี้จะมาแถ
ไม่ผมไม่เคยแถ
ไม่ต้องมาแถ ฮะ
ผมจะไม่ให้คุณโปรโมทเพลงคุณหรอกครับผมจะพูดแทรกคุณอย่างนี้แหละ
จะมาแถ จะมาแถ
ไม่
ได้ไงอุ้ยดูสิฉันว่ายังจะมาเวท
ผมไม่เคยแถผมโทรมาคุยกับคุณดีๆคุณน่าจะคุยกับผมไม่ต้องมาแวดผมเดินมาผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ฮะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันที่อะไร
อ้าว มึงจะเถียงอะไรกันนักหนาเนี่ย
ไม่ยอมกันเลย
โทรไปที่ไหนเนี่ย
กอดเมียนิดเดียวเอง
ก็นี่ก่อน
นะคะคุณพี่
โอ้โห โทรศัพท์ใครตั้งเสียงรอสายเพลงนี้เนี่ยฮะ
บอกใครหรือเปล่าฮะบอกใครหรือเปล่า
เปล่าโทรศัพท์พี่รับเองมาเอ้า
โอ้ย เดี๋ยวเปลวฟ้ารับเองค่ะ
เดี๋ยวเป็นธุระปราบรามกับ
โทรมาไม่รู้เวลาเลย
โอ้โห
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
จะจบเพลงอยู่แล้วยัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรมาทำไมไม่รู้จักเวลาเลยไม่เห็นหรือไงอะผัวเมียเขาจะถูถีถูถีกันนี่นะฮะ
มาส่งพัสดุพี่ ฮัลโหล
เอ้า
พ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วไงไม่มีมารยาทเลย
เร็ว
อยู่ในวัด
สัตว์เอ้ย
เอ้า เร็ว
ไงบ้างเพื่อนเขาว่าไง
จอน
ไม่ใช่บ้านขุนวังนรา
แล้วบ้านใคร
เขาบอกสวนสัตว์เว้ย
มึงจะบ้าไงมาทำไมเลยสวนสัตว์มาหาบ้านคุณวังวังนารา
ไปด่าเขาได้ยังไง
ก็เบอร์บ้านเขานะเนี่ย
โทรไปใหม่มึงกดเบอร์ผิด
รบกวนนะคะคุณพี่
ลิ้นเริ่มพันเลยนะ
ปึ๊บ
ไม่ได้นะ
ง่ายนะมึง
จะนอนกอด
ไม่นะ โอ้โห เป็นซีรีส์เลยเพลงอ่ะ
นี่นักมาตอบกลับมาใช่ไหมคะ
มันตอบกลับมาว่าให้ไปถามเมียก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวพี่รับเองเปลว
เดี๋ยวเปลวรับเองค่ะ
เผื่อแม่ชัยนาทพี่โทรมา
โทรมาทำไม ฮัลโหล
ฮัลโหล
อีกแล้วนะจะโทรมาทำไม
เปลว
ไม่ผมอยู่หน้าโรงเรียนนะพี่อยู่ไหนอะ
นักหนาพูดก็ไม่ฟังไม่ต้องมา ผัวเมียก็จะหนูดีหนูดีกันโทรมาอยู่ได้ไอ้เชี่ยเอ้ย
บ้านยางอะ ฮัลโหล
เออ
ไง
เร็ว
บอกขับรถดีขับเหยียบเหี้ยแล้วเว้ย
มึงขับรถไม่ดูทางกันสิ
กูโทรไปเฉย
กูให้โทรไปหาพ่อคุณว่างมานาราว่าใช่บ้านเขาหรือเปล่า
เปลว
กูโทรไปกรมปศุสัตว์ตั้งไงวะนะ
ไม่ได้นะ
มานี่กูโทรเองคุยไม่รู้เรื่องมึงอ่ะ
ไปด่าเขาได้ยังไงอ่ะ
ยืมตังค์หน่อยนะ
ไม่ได้นะ
มันขัดใจสิ
ไอ้ห่า เหรียญ5เหรียญ10ไม่มีเลยมึงอะ
ไม่มี
เหลือแต่เหรียญสลึง มันใช้ได้ปะวะ ไอ้หนู
ไอ้
และไอ้นี่
มึงเพลินนะนักหนาเนี่ยชิบหายจับไม่ปล่อยเลย กูก็ยืนเฉยจังไรแท้
มึงก็ไม่ขัดขืนกูจริงๆนะ
เดี๋ยวอ่านโดนโซเชียล TikTok แบนนะ
มันรบกวนนะคะ
ไม่ได้เผื่อเป็นธุระนะ
ไม่ติด
ไม่อ่ะ
เรียนล่วงมานี่
สัญญาณไม่ดีเลย
ไอ้มึง ยกหูนานไปหน่อย
เออ ไอ้บ้ากูหยอดไปเป็นเหรียญไม่ออกมาเป็นก้อนล่ะ
หยิบผิด
ต้องมีมารยาทหน่อยนะ
นี่จะหลุดตูดหรือยังฮะ
แวะเกาแป๊บ
เผื่อเป็นงานราชการ
นี่มันรบกวนนะคะ
ก็
มันเป็นเวลาส่วนตัวของ
เดี๋ยวกูด่าเลย
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรา
ใช่ป่ะ
รับเอง
จะมาหลับได้ยังไง
โอ้โห ใครของขยันตั้งเนี่ยเสียงเนี่ย
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวพี่รับเองไม่ต้องแล้ว สวัสดีครับ
ว่าไงมึงด่าไงมึงแน่นะไงมึงถึงก็ด่าเอาอยู่พูดติเราต้องเป็นกับกูได้มาเจอกูได้มีคนละกระบอกปืนคนละกระเล่มยิงกันไล่ตายแทงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
มีคนละกระบอก
โอ้ย
ปืนคนละเล่มนี่
เกิดอะไรขึ้นคะคุณพี่
ก็คนด่ากลับมาที่หูชาเลยเนี่ย
ด่า
ตายจริง นี่มันกล้าด่าท่านพี่ขุนวังมังนาลาเลยเหรอคะ
ก็ เปลวไปว่าเขาก่อนนี่
ก็มันรบกวนเวลาส่วนตัวค่ะคุณพี่คะ
เดี๋ยว พี่ได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนอยู่ตู้โทรศัพท์หน้าข้างหน้านี่เลย
เดี๋ยวเปลวฟ้าออกไปดูเองนะคะท่านพี่
พี่ออกดูเองดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่านพี่นอนพักผ่อน
เปลวจะดีเหรอ
ปะแป้งรอเมียตรงนี้นะคะ
จ้า
ดูดิ
ดูสิ
เอาไงวะ
เด็กสมัยนี้ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนมารบกวนเวลาส่วนตัวได้ยังไงไหนขอดูหน้าหน่อยสิฮะมันเป็นใครมาจากไหนฮะไอเด็กสมัยนี้มันอยู่ไหนฮะดูสิมารบกวนเวลาส่วนตัวคนอื่นเขา
ไม่ยอมออกมาซะด้วยกูด่าขนาดนี้แล้ว
ฮะ อยู่ไหนฮะ
ไม่ยอมออกมา
อยู่ที่ไหน
นี่มึงจะเจอกี่โมงเนี่ยฮะ
ฮะ
เจอสักที
นัดกันไว้เที่ยง18
ฮะ
เฮ้ย มีเก็บไปทางชิ้นหนึ่งพี่ โทรมาถาม
ไม่ได้สั่งแก๊ปมา โอ๊ยตายตาย ตายแล้ว โอ๊ยตายตายตาย ดูตั้งแต่
ขี้เกียจขำก็ไม่ต้องขำ
เท้า เท้าจดหัว หัวจดเท้า ไม่บอกก็รู้ ขี้ข้าชัดๆอยากเห็น
แต่นี่ผมก็มองมึงแล้วนะฮะ มองตั้งแต่หัวจดเท้าเท้าจดหัว ไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆ
เมียงู จะร้องจะร้องจะร้องไม่ร้องจะร้องก็ไม่ร้องอึดอัดแทนกู
จะที่ร้องดังได้ไงเดี๋ยวแผลปริหมด แกดูถูกฉันมากเกินไปนะ
คุณมาด่าผมทำไม
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
คุณเป็นใครผมไม่ทราบ
ถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นใคร
ใคร
แกจะไม่กล้าพูดจากับฉันแบบนี้
สิ
แกรู้ไหม แกรู้ไหม
แน่จริงคุณ
สั่นหัวสั่น
มองมามันนะ
อ้าว เป็นสันนิบาตไง
คุณสั่นผมก็ต้องสั่นให้มากกว่า
ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จัก รูปร่างมีสง่าราศีแบบนี้ ฉันเองให้นามว่าตาระแม่เปลวฟ้าเป็นเมียประธานจ้ะ
เขาไม่ใช่เมียงู
แล้วเขาเป็นใคร
เขาเป็นเมียขอทาน
ร้องร้องจะร้องไม่ร้องจะอึดอัดไม่อึด
เฮ้ย ไอ้บาส
เออ
อะไรอ่ะ
มึงคือสองรอบแล้วเอาไม้ตีตูดเขาเนี่ย
ทำไมเรา
ใช่
กูก็เล่นไปตามเรื่อง
ที่เขาหัวคณะผู้หญิงไม่ได้
มันทำไม่ได้ไง
ให้เกียรติเขาหน่อยไม้มือมันตีได้ไงน่าเกลียด
เออ
นี่มีดแทงเข้าไปแล้วมีด
ไม่ใช่หรอกครับ
แทงมีดปลอมมันเป็นสปริงเด้งออกปึ๊บ ง่าไม่ตาย
พูดไปเรื่อยนะไอ้ผัวทรพี
น่านี่ละคุณนมเมียดูไหม
โอ้โห ผัวทรพี ทรพีมากี่คนแล้ววะเนี่ย
นั่นแน่
เดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์ที่บ้าน
เขาเป็นอย่างนี้
นี่ เป็นใครมาจากไหนดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวไม่มีมารยาทไม่มีสง่าราศีอุ้ย
ผมก็นุ่งทับ
สกปรกสกปรกฮะแกเป็นใครมาจากไหนฮะมารบกวนเวลาส่วนตัวฉันเนี่ยฮะเนี่ยอย่านะฉันพูดนี่จะมาแถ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 ไม่ต้องมาแถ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 ฮะ
ไม่มีใครนุ่งทับนะ คุณครับ ไม่ผมไม่เคยแถ ผมจะไม่ให้คุณโปรโมทเพลงคุณหรอกครับผมจะพูดแทรกคุณอย่างนี้แหละ
จะมาแถ จะมาแถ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 ได้ไงอุ้ยดูสิฉันว่ายังจะมาเวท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 ฮะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่ ผมไม่เคยแถผมโทรมาคุยกับคุณดีๆคุณน่าจะคุยกับผมไม่ต้องมาแวดผมเดินมาผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ฉันนี่แต่ละแม่
มึงจะเถียงอะไรกันนักหนาเนี่ย
ไม่ยอมกันเลย
มึงก็ยอมให้เขาไปหน่อย
แกรู้ ว่าฉันเป็นใคร
ยังไงเล่ายังไม่เข้า
แต่ละแม่เปลวฟ้า
ใช่ไหมใช่นะ
ถ้าฉันโวยวายไม่พอใจพวกแกจะไม่มีชีวิตอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้น
ไม่รู้คุยนู่นไป
ขอโทษนะครับคุณ
ถ้าพูดดีๆไม่รู้เรื่องมันต้องใช้กำลังมันก็ต้องตบสั่งสอนกัน
พอดีว่า อุ้ย ใจเย็นก่อนครับคุณ เบาๆไม้เบาๆมือก่อนครับ ใจเย็นก่อน อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ประธานโทษ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมเหรอครับ
ค่ะ
ผมมีชื่อว่า มังสีชาติครับ
มังสีชาสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
มารยาทดีกันซะด้วย
แต่ละแม่เปลวฟ้าสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
อ้าว มีอะไรก็คุยกันแต่ว่าอะไรกันนักหนา แล้วมึงอะ
พ่อหนุ่มน้อย
รถมึงร้องแล้วน่ะ
นะ
เนี่ย ใช่ที่ไหนเล่า
มันดูเดี๋ยวต้องดูก่อนนะแน่ใจ แยกเสียงแต่ออกด้วยเหรอกูแยกไม่ออกวะ
<laughs> แล้วจะเดินไปทำไมมานี่
ไปดูเผื่อไฟมันกระพริบ
พ่อหนุ่มน้อย
ครับ
ไม่ทราบว่ามาด้วยกันหรือเปล่า
สองคนนั้นเหรอครับเป็นเพื่อนผมเอง
สองคนนั้น พูดจาไม่ดีเลยค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับพอดีว่า
กูไปล้วงให้
ไม่มีกิริยามารยาทที่ดี
ผมทั้งสามคนเนี่ย มา